สวัสดีครับนะครับ วันนี้พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราได้สั่ง รีโพมิกนะครับ ก็คือ สารอาหารพิเศษนะครับ ที่เอามาผสมกับอาหารเพื่อให้วัวให้ควายให้สัตว์นะครับ เพื่อ บำรุงเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับในของเขานะครับ เกี่ยวกับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่เจอปัญหาเกี่ยวกับวัวควายเหมือนว่าคลอดลูกยากหรือว่า ผสมติดยากติดสัตว์ยากอะไรอย่างเงี้ยครับ ความสมบูรณ์ในเกี่ยวกับมดลูก หรือว่าระบบภายในเกี่ยวกับรังไข่อะไรเงี้ย สารอาหารตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับทางร้านนะฮะที่ส่งมาให้ผมนะครับ ก็ ของ YZ นะครับ ก็เป็นสารอาหารที่กำลังได้รับการนิยมเลยนะครับ ความนิยมเลยก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็จะทยอยส่ง ให้ลูกค้านะครับ เต็มคันรถเลยนะฮะวันนี้ก็ วันหยุดพอดีนะครับ ก็จะ ได้ของนะครับ นี่นะฮะ เต็มคันรถเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ สามารถติดต่อได้เดี๋ยวส่งไปให้นะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดที่สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้าต่างๆ ก็ไอ้นั่นได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ